สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบกันแล้วพ่อแม่พี่น้องกับสองซ่าบดดอกไม้ กับการมาเลี้ยงงัวมือแรกแหกมานมือนี้ แต่ละมือกับบ่ได้เห็ดหยังเนาะ นอนอยู่เฮือนบัดนี้เขาไล่ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบางในพ่อแม่พี่น้อง พี่ช้างเพิ่นว่าให้ให้ไฮโซมาเลี้ยงงัวบาดนี้ ปุ้ยบ่ได้บ่ได้ แบบนี้ เอา มื้อนี้ก็มาแล้วก็ได้เลี้ยงงัวคือว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะมากับเจ้ สบายดีกล้องหน่อยติ พี่สั่งนะผัดหมูบหน้าหมูบตาไปละโก้ย อืมไปใส่กับแม่นรีวิวให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้นี่เนาะ งัวควายเฮา มื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็รู้สึกว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ฝนสิตกค่ำซะบ่จักมื้อนี้ อ้าวมาเลย พวมเว้ามาเลยฝนนี่ โอ้ยครึ้มมาลี เลี้ยงแคมเขาคือเก่า เลี้ยงงัวแคมเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮาก็ลัดไปแถวเขานี่ งัวก็กินไปตามแคมนะ เฮาก็ลัดไปตามแคมเขานี่นี่วิธีเลี้ยงงัวของคนลาวเฮา ผู้ที่ว่าบ่มีดินหลายหั้นนะ ผู้ที่ว่าบ่มีดินบ่มีเดินหลาย นะไพ่ลัดเด้อลัดเด้อ นี่แหละท่านผู้ชม วิถีชีวิตสาวบ้านดงดอกไม้อีกวัน นอกจากเขาป่าหาเฮ็ดกุจิรอแล้วแล้วก็ นี่แหละเวียกงานอดิเรกเพิ่นว่า เลี้ยงงัว เลี้ยงพอได้ขายไปเฮียนต่อ เลี้ยงงัวส่งควายเฮียนเพิ่นว่า
Okay.
นี่พ่อแม่พี่น้อง หญ้าเรียบตามนี่แหละนี่ก็เป็นเทียงนา เจหลานาน้องไผ่เนาะ นี่รีวิวให้เบิ่งทงหน้า เอ้าพ่อแม่พี่น้องฝนตกสามบาทนี่ ตาย อยู่เด้ออยู่เด้อ มึงแน่นอนบ่ได้กินสารไพ่มันย่างไปเลย นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง วิถีชีวิตตามติดซาบะโดดอกไม้ เด้อบักเทิก <laughs> งัวก็สิบสามโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่โตงามๆกระดูกข้างไหลกันรุเรียรุเรียอยู่ ความเพิ่นกินล้วน หยาดกันกินเบิ่งเนี่ยกุ้ย พูดโพโลตัสได้งัวนี่ได้ กินดีๆกินดีๆ อย่ากินล้วนอย่าญาติกัน นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย การเลี้ยงงัวอยู่ที่ประเทศลาวเฮาเนาะ เนื่องจากว่าดินดอนตอนหญ้าเฮาบ่หลายเฮาก็เลี้ยงไปแถวนี้แหละ ผู้ที่ว่าดินเขาเจ้าหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดรั้วอ้อมไว้เลี้ยงอยู่ ในรั้วเขาเจ้า เฮาสิไปหลายดอกนะไผตัวนั้นนะ เออไปแล้วซะ นี่ท่านผู้ชม เห็นเห็ดตาบเนาะ มาแหลงงัวก็เลยเห็นเห็ดตาบอีกนี่ นี่เอื่อยมันนี่ เอื่อยมันหรือแม่มันแล้วนี่ ดอกใหญ่สภาพมือเลยพวก อุ้ย มันอีกแล้วแบบนี้ก็ได้ ป่นกินตอนเที่ยงนี่ท่านผู้ชม อุ้ยเห็ดตาบดอกใหญ่ อยู่ในโพนเนาะท่านผู้ชมเห็ดตาบนี่นี่เด้ ได้แม่กับลูกมัน นี่ นี่แหละท่านผู้ชม เห็ดตาบดอกใหญ่สำหนานะนี่นะ นี่ อุ้ย คันอยู่เฮือนก็อยู่ซื่อๆนี่คันมาแลงงัวก็ยังได้เห็ด เห็ดตาบ บอดปลาเลี้ยงงัวเฮา รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง หอม หอมจนอยากเหงาอะ นี่ ดอกบักใหญ่ หมดแดงกับพอหมดแดงนี่ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งน้ำกันเนี่ยนี่ผักอันนี้อันนี้อิหยังเกาะ
กระโดน
เออผักกระโดนไปกินกับซอยปลาอู้
อันงัวพากระโดน
แซ่บแท้ๆได้นี่ นี่เก็บผักเก็บหญ้าหลังจากเลี้ยงงัวมานี่เนาะ
หลักของเขา
ไปต้มกบสมกินบ่านี่ ต้มสมกบกินพ่อแม่พี่น้องเมนูเฮาในมื้อนี้กะ เก็บผักเก็บหญ้าไปแถวไร่แถวนานี่แหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย งัวก็จะอิ่มเลยแหละนี่งอนๆแงๆเลย เที่ยงแล้ววะนี่ ฮอดแล้ว เวลีกูดฮอดเที่ยงแล้วใกล้สิถึงเวลาเมื่อกินข้าวแล้ว ไม่ได้เบิ่งค่ะอัดคลิป หลังจากเราเลี้ยงงัวแล้วเนาะ เราก็จะมาไล่เขาคอกนี่ นี่เนาะคอกเขา ไล่เขาไว้นี่แล้วก็ประมาณบ่ายสองแล้วก็ไปเลี้ยงคือเก่า โอ้เมื่อยลิ บ่ได้แดดหลายแต่ว่าเอ้า ไหลมาไหลมา ฮิฮิฮิ ฮิ ฮิ นะนะ ฮิ มันกินอยู่บ่นะไผ่เพื่องนะเออกินได้อยู่เนาะ แบบนี้บ่เลี้ยงมันหลายดอกไหลมาแต่บ้านแล้วไหลกับของเพื่องเลย อืมเขาไปเหยียบ อัดไว้บัดนี้ อย่ามันออกมากินกากินเขากินเขาไหม เนี่ยนี่แหละ คนลาวสาวบ้านดงดอกไม้เลี้ยงงัว มีแต่ซ้ำนี่ สิฮอดสิบสองโมงบ่ายโมงยังเราจักได้นี่ เฮาบ่ทันละหิวข้าวซ้ำได้เฮานะ นี่เนาะท่านผู้ชม เฮาก็ไล่งัวเข้ามานี่เฮาก็อัดประตูเข้าไว้บัดนี้เฮาก็ไปหาเห็ดกิน นี่ได้เข้าไปสวนนี่ เก็บเอาบักแตงได้สามหน่วย บักแตงสุกหอยมาถือซอยนะแม่ โอ้ยหยางเสยนี่จับมาใส่เฮาหน่วยหนึ่ง โอ้ หอดเที่ยงแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ย อย่าอารมณ์เสียแม่ได้บักแตงสุกหวานอีกได้มื้อนี้นะ หอมอีกนี่ ตอนแรกเขาเข้าไปน่ะบ่เห็น
นี่มันคือมาตั้งเสาเลย
บ่
เอาไปกับ
ลิงมากินข้าวอีกแล้วบ่นี่ รีวิวเที่ยงเฮาคือเก่า